สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหุ่นยนต์ Transformer ของเราตัวต่อไปนะครับ Bumblebee Bumblebee นะครับ ปี สองพันสิบห้า จาก แมคโดนัลด์ เอ่อ Bumblebee เป็นนักรบออโตบอทสุดกล้าหาญนะครับ ผู้มองโลกในแง่ดี รักการผจญภัยและการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจ ลองหยิบดาบใส่มือของเขา แล้วกดขาทั้งสองข้างเข้าหากัน เท่านี้เขาก็พร้อมโชว์ฝีมือดาบสุดทรงพลัง จนเหล่าวายร้ายต้องยอมสยบกันเลยทีเดียว ลองดูเนาะ นี่คือดาบเขานะฮะ สีฟ้า นี่คือหน้าตาเขานะครับ ท่ายืนพร้อมวิ่ง อ่า พร้อมเบ่งพลังมาก ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกลวงๆนะครับ มีปีกด้วยสำหรับบินใช่ไหม อ่า ดาบเราเสียบเข้าไปในมือ นี่แน่นๆ อ่า ดูเวลาบีบขาทั้งสองข้างก็คือจะบีบอย่างนี้ อ่า ดูเวลาเราบีบเข้านะฮะ เห็นดาบไหมครับ ดาบจะพร้อมจ้วงเลย อ่า อย่างนี้เลย อ่า bumblebee ลองทำสูงกว่านี้สิอืม โอเคนะฮะ เป็นการจ้วงดาบแทงดาบนะครับ ของ bumblebee นี่ บีบก็จะมีให้เห็นอย่างนี้ อ่า โอเค ตัวนี้จบไป และพบกันกับตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ